คราวนี้จะมาอัด ของที่ปลื้มปริ่มที่ใช้ในตอนนี้เนาะที่รู้สึกว่าใช้แล้วมันโอเคอะไรเงี้ยก็ มีไม่กี่อย่างนะคะที่ ไม่ใช่ไม่กี่อย่างหรอกก็มีพอสมควรเนาะมาเริ่มกันเลยค่ะชิ้นแรกคือ เทนติดตา นี่เทนติดตายี่ห้อนี้ นะคะเคยใช้แบบหลายลุคแล้วมันจะมาเป็นผ้าลักษณะเป็นตาข่ายแบบนี้แล้วก็มันจะมีกาวหรือสปิริตกัมมาให้ นี่นะคะ ก็วิธีก็ดึงเนี่ยออกมาแล้วก็ เขาก็จะมี เป็นเหมือนแหนบเป็นพลาสติกมาให้ด้วยใช้นี่จะง่ายเนาะก็ดึงมาแล้วก็วางแล้วก็ทากาวแล้วก็ค่อยเอามาลอกพลาสติกก่อนนะคะมันจะมีพลาสติกหนึ่งชั้นแล้วก็จะเป็นผ้าเนี่ยเห็นปะ ก็เอาแต่ส่วนผ้ามาใช้นะคะก็วางแล้วก็ทากาวแล้วก็แปะอันนี้ก็ใช้อยู่ มันจะเนียนมาก เห็นปะ คือว่ายน้ำก็ไม่หลุดนะอันเนี้ยคือเลิศชอบ กล่องหนึ่งประมาณ260มั้งคะ200 260 280อันนี้ซื้อที่ยูเนียนมอลล์นะลองไปเดินดูเขาจะวางไว้หน้าร้านเลย มีประมาณร้าน2ร้านอะไรเงี้ยก็ไปเดินดูนะคะต่อไป สีปัดแก้มก็ใช้อยู่เหมือนกัน ของ MAC ค่ะ Peony Petal สีกลีบดอก Peony ไม่รู้เป็น limited หรือเป็นอะไรนะเพราะนี้ได้มามีคนให้มา สีจะเป็นชมพูแบบ ชมพูเย็นๆหน่อยอะ ชมพูแบบ เย็นๆไม่ได้ไปทางส้มอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยนะคะ แล้วก็ contour ที่ love ที่สุดตลอดกาล forever คือ Can Made Shading Powder อันนี้เอาไว้ไล่จมูกเนาะ ทำแล้วก็ต้องไล่อยู่นะคะเบอร์1หาได้ตาม เคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่มันจะมีแบบ ของญี่ปุ่นนะอันเนี้ย ต่อไปขนตาค่ะนี่ใช้ในลุคนี้หมดเลยนะเพราะปลื้มปริ่มขนตาขนม้า อันนี้เป็นขนม้านะคะยี่ห้อ Moon Princess ที่ใช้อยู่นี่เหมือนกัน ธรรมชาติมากเลิศ แล้วก็อะไรอีกอ๋อที่ปัดคิ้ว ของเคสค่ะสี BR1 ใช้อยู่เหมือนกัน มันจะเป็นน้ำตาลที่ แมทอะ อันนี้ปัดไปแล้วนะ คือเวลาแห้งมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม เนาะมันจะไม่อ่อนมากเพราะตอนนี้ผมเข้มไง แล้วก็สีเขียนคิ้วที่ love ในตอนนี้ก็คือช็อกโกแลตของ Bobbi Brown ค่ะเป็นสีเข้มเลยเพราะผมช่วงนี้เข้ม ก็ใช้สีช็อกโกแลตแทน เนาะเมื่อก่อนใช้โซบะของแม็กใช้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ใช้ช็อกโกแลตค่ะ ใช้อยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นลุค favorite นะ แล้วก็ปัดแก้มวาว ก็เลิฟชีใช้ไม่หมดสักทีเนี่ยจะหมดละ ใกล้ได้ซื้อใหม่ แป้งหน้าเด็กของ Physicians Formula สี Translucent Matte Matte Finish แต่ไม่ matte นะ ไม่ matte เป็นวาววาว นี่ไม่ได้ใช้อยู่ เพราะว่าอัดลุคนี้ไม่ได้ใช้ก็ใช้ซะเลยเนาะวาววาวเห็นไหมไม่ matte นะคะอย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อชีเขียนว่า matte finish แต่ไม่ matte เอมิริกนะ ก็สีลิปแต่ช่วงนี้คืออันนี้คือลิปที่มันที่ใช้ตลอด ตลอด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 ซื้อเป็น10แท่งละ Maybelline Baby Maybe Baby Lips Baby Lips มีหลายรสชาติมาก รสชาติที่โปรดปรานคือ mango นี่แหละค่ะ mango pie ไม่มีสีแต่ว่าปากชุ่มฉ่ำอ๋อที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้ก็ตลอดกาล favorite คือ Volume Express ของ Maybelline คือจริงๆเราชอบอันนี้นะ Lancôme Hypno Star แต่ว่าอันนี้มันล้างยากหน่อยไง ไม่เหมาะกับการแต่งทุกวันเอาไว้แบบกันน้ำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย เวลาแบบถ่ายแบบที่มันร้อนๆที่มันอะไรเงี้ยก็จะใช้อันนี้ นี่ค่ะ Volume Express โอเคนะมีแค่นี้แหละ Favorite ช่วงนี้ก็กรุบกริบมีอะไรหรือเปล่าอ๋อแป้งฝุ่นแป้งฝุ่น อันนี้ก็ตลอดกาลเหมือนกันนะคะ หมดไปแล้วประมาณ1ตลับอันนี้ตลับที่2แป้งฝุ่นของ Chanel ใช้ดีมาก มันเนียนอย่างบอกไม่ถูกอ่ะ มันเหมือนมันเนียนนะเนาะมีไหมอ๋อขนตาปลอม อันนี้ไม่ได้ใช้ในลุคนี้นะ เป็นฝุ่นนิดนึง เราซื้อมาเป็นแบบโหลเลยอะแล้วก็อันนี้ไว้แต่งโชว์ เอลิซ่าเบอร์142ถ้าใครติดตามคลิปเราอะจะเห็นว่าเราใช้ยี่ห้อนี้บ่อยมากในการแต่งลุคที่มันขนตายาวๆก็คือยี่ห้อนี้แหละ เอลิซ่าเบอร์142ก่อนใช้ดัดก่อนนะคะ ดัดก่อนแล้วก็ขนตามันถึงจะเป็นฟุ้ง มันถึงจะไม่เป็นแฉกๆเหมือนในรูปเนี่ยเหมือนในกล่องเนี่ยขนตามันจะเป็นแฉกๆใช่ปะแต่พอเราดัดปุ๊บมันจะดีดตัวทำให้มันเป็นฟุ้งๆสวยๆนะโอเคค่ะก็5 นาทีละเบาๆไปก่อนนะคะสำหรับ favorite ช่วงนี้ก็มีแค่นี้แหละจริงๆแล้วโน้ตเป็นคนไม่ซื้อเครื่องสำอางบ่อยนะ เพราะว่าจะใช้ที่มีอยู่ก่อนอะไรเงี้ยจะเป็นคนไม่ซื้อใหม่เนี่ยเป็นคน คือถ้ามันมีสีฟ้าอยู่แล้วก็จะไม่ซื้อสีฟ้าเพิ่ม จะเป็นการเอาสีฟ้านั่นแหละมาใช้ประโยชน์มันไม่เป็นคนเครื่องสำอางไม่เยอะถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าใช้เครื่องสำอางเดิมๆตลอดแล้วก็ create ได้หลายลุคเป็นไม่รู้จะเป็นร้อยคลิปเลยมั้งเนี่ยโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะผู้หญิงที่ไม่สวย